จะสิกินบ่สบายดีถ้าจะบ่กินจะออกไปเศร้าพอสิกินเศร้าไอยูทู e เนี่ยยาก่อนนี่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 ให้เบิ่งใกล้ๆนี่เอาๆเบิ่งในถ้วยนี่เอฮะยากบ่นี่ถาพักบุงแล้วพักบุงว่าสั่นแล้วโอ้ว่าสั่นแล้วอีกฮะแซมได้แซๆโอ้แซ่บอมีโคมาขามนำโคมขามโคมาขามโคในขามโคในขาม เ๊ะภาประบุมีเล่าข่าวนี่แดงงเนาะทองบุมีหอยกินไหมนี่ปามาไกินไหมกินี่กินอะไรนี่โอ้ยแซบ่ทแซบะทีแซบแซโอ้มามื่อวันะ ฟ้าบงบงหลังสวนเนาะเขียวจ้าไขัดขดผู้เซฟเขาเนาะเซฟเขาใส่เสื้อกามฮะอเซฟมาซุ้งมาจ้าไอ้กาหลีใต้แมนวะแมนมนแมนีนก่อนเไหมจใส่ฮะีน้ก่อนไม่ใส่เอ่อจ้าไอ้หินเทิบเนาะ เสีนี่เห็ดกินเสียอย่างเสียบดิวหักจะมาเสียอย่างหนึ่งเลยเสียบอลมาบอกใครเหตุหกิน <c oughs> โอ้คักคๆกล้กกองบาโฟกัสไปแล้วเนาะคือได้กระซ้นเหมือเฮอผู้โอ้แส่บมันหรอในเมื่อวันอาหารที่เห็ดที่มาเสียเห็ดนี้ <c oughs> บเสีย,ยง้